สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วกับน้องนาริตะมารายงานตัวนะคะ น้องนาริตะมาหาป้าละค่ะวันนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอามาส่งค่ะเพิ่นว่าเอาน้องนาริตะมาส่งป้าว่าซั่น
บ่ถอยหล่อน
เพิ่นว่าเอาน้องนาริตะมาส่งคุณป้าเพิ่นว่า บ่ลูก บ่หนู อานาริตะเอา
เอา
นาริตะคนสว
อะเพเปงเปง
อาจารย์เอ
ย
อาจารย์เอ
ใช่ไหมคะ
เปงเปง
อันหนูคนสวยใช่ไหมคะ คนสวยใช่ไหมคะ
จ๊ะเอ พี่เคสขาทำอะไรคะ พี่เคสขาโอ้ใส่เสือลายกันเดียวกันกับป่าเลยแต่ว่าคนละสี
อะชิ
ป้าสีชมพูที่หนูสีฟ้าใช่ไหมคะ
อะชิ
ใช่ไหมคะ
อะชิ
ใช่ไหมคะ
อะชิ
ดูคุณตวดค่ะ
อะชิ
ดูคุณตวดค่ะ
โอ้ยปากคอ
ดูคุณตวดค่ะ
ปากคอ
คุณตวดค่ะ ดูคุณตวดค่ะ
ปากคอเจ้า
ดูคุณตวดค่ะ
ตึงตึงระดับตึงเต็งเต็งตะเต็งเต็งกระดะเต็งเต็ง เต็งเต็งเต็งตะเต็งเต็งก็ที่รู้เต็งเต็ง
บ่เห็นหน้าสองมือค่ะหนูนาริตะเป็นสาวเปิ้นเวิน
ชอบเป็น
เป็นสาวเปิ้นเวินล่ะค่ะ หนูได้ทรงผมใหม่พร้อมทรงผมเปื่อยอย่างนั้นน่ะ บ่ลูก หนูได้ทรงผมใหม่เป็นบ่ลูกสวัสดีค่ะนาริตะค่ะ
จ้าเอ๋กันเลย
นาริตะสวัสดี FC หน่อยค่ะ นาริตะสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีลูกไว้สวัสดีไว้
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนลูก
อาจารย์เอ๋
สวัสดีค่ะ
ไม่มาไม่มาไม่หอม
อุ้ยใส่ตัวลูกใส่ตัวใส่ตัวใส่ตัว เอามาตรวจกันเลยถามตรวจกันเลย
ตึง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  ตึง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 
โอ้ย
หายจ้ะ
มาเห็นสองเหมือนแล้วว่าเป็นสาวเปิ้นเวินเหรอว่าไปหาลุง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 
เอาเต็งเต็ง
ไปหาลุง
โอ้ย
ไปหาลุง
ไม่อยากมาเนาะ
ใส่ลุงอยู่ใส่ลุง ลุงอยู่ใส่ไปออกก่อน
จ้าเอ๋
ออกก่อนจ้าออกก่อนจ้าไปหาลุงค่ะ
หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ
ลุงหนูไปไหนคะ หนูจะไปซื้อเล็กกับลุงบ่ลูกบ่
จ้าเอ๋
หนูจะไปซื้อเล็กลงกับลุงมันบ่ หนูจะไปกับลุงใช่ไหมคะ
จ้าเอ๋ หนูคนสวยทำ
หนูจะไปกับลุงใช่ไหมคะ
อ่ะหนูคนสวยใช่ไหมคะ
จะไปกับลุงใช่ไหมคะ
ไปหาลุงไป
ใช่ไหมคะ
จะไปหาลุงเคนละจ้า
ใช่ล่ะ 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 นี่ ไปหาตากาศไป หาตากาศไป หาตากาศเนาะ ไปหาตาการเลย
จ๊ะเอ๋
หาตาการเลยหนูอยากเลาะค่ะ
ออกมายัง
หนูอยากเลาะค่ะ
ออกมายังออกมายัง ไม่เบียกบ่
หนูอยากเลาะค่ะ
ไม่เบียกเว้ย ไม่เบียกเว้ยบ่
เบิ่งตา
ไม่เบียกบ่
ตา
ไม่เบียกไงบ่มา
เบิ่งตา
ไม่เบียกมา เย้
เบิ่งตา เบิ่งตา
เย้ เย้
หยอก พ่อใหญ่มันหยอกจ้ะ
หาตาไปหาลุงมาหาลุงหาลุง ไปหาลุงมา ไปหาลุงหนูเลยค่ะ
จ๊ะเอ๋ คือยิ้มสวยแท้คะ ยิ้มสวยมากจ้ะ
หาลุงหนูเลยค่ะ
ยิ้มสวยมากเลยค่ะ
อะค่ะคุณลุง
อย่า
คุณลุงทำอะไรคะ คุณลุงทำอะไรคะ คุณลุงทำอะไรคะ
เก่งไหม อุ้ย
คุณลุงทำอะไรคะ
หอมมาได้ หอมมาได้ปะ
ลุงทำอะไรคะ
หอมมาได้
ลุงกำลังจะรอเห็นบ่ลูก
อืมนุ่มน้อยจ้ะ
ลุงกำลังจะรอเห็นบ่
คนเก่ง
เอาไปได้ไหม
จ๊ะเอ๋
หน่อยแล้ว
ลองส่งผม
ไม่อยากให้หอมไม่อยากให้หอม
เอา
บ่ยอมให้ลุงหอมจะติ
เขาไปเบิ่งพี่เครียดพี่เครียดเฮ็ดหยังพี่เครียด
ไม่อยากให้หอม
ไปดูพี่เคส
ไปเบิ่งพี่เครียดเฮ็ดหยัง
ไม่ให้ลุ่มหอมได้น่าจะ
จ๊ะเอ๋
ไม่สองมือนะ
สองมือหนึ่งเพิ่นเป็นสาวเด้
เลี้ยงนะสิบ่หอมไป
แต่ละพี่เครียดแล้วเหรอวะลูก นี่ค่ะพี่เครียดก็เครียดขนม
นี่จ้าน้องเคสคนสวยจ้า
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเครียดกำลังจะเฮ็ดอันขนมแล้วค่ะ
น้องก็จะเอาตะไคร้แดงจ้า
ต้มน้ำไว้แล้วเนาะ
ไม่ได้ต้มนะ
เฮ็ดอันขนมเม็ดขนุนนะค่ะ หุ่น
โอ้แตกไข่
จีหนูหน่อยเพนว่าเบิ่งพี่เพิ่นเฮ็ดขนมจีหนูหน่อย
พี่เกด
ฟังเพลงบ่ลูก ไปจะเราเบิ่งผีเครียดไหมเฮา จะมาซิมขนมผีเครียดเนาะลูกเนาะ จักหน่อยอั่น
จ๊ะเอ๋
จะไปซื้อของกับคุณลุงเพิ่นค่ะจะเอาน้องไปนำ ไปซื้อของแป๊บหนึ่งเพราะว่าอันบ่ได้ซื้อของหลายเลยสิเอาน้องดีตาไปนำค่ะเอาน้องไปขี่รถเล่นนำเนาะหนูเนาะ หนูจะไปกับป้าใช่ไหมคะ จะไปกับป้าใช่ไหมคะ ไปกับป้าใช่ไหมคะว้ายคือเย็นดีเถอะว่ะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ หนู หนูเข้าหนูออกหน้าบ้านหนูเข้าหลังบ้านจ้า
<laughs> ไปหาตรวจ
หันไปเบิ่ง คุณแม่เทพขึ้นอันยิ้มพุ่น
ไปหาคุณ
ยายเทพทำไมยิ้มสวยจัง
โอ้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 ปลาสัญญางโอ้ยเป็นไง
บ่อยากนั่งจ้ะ
เป็นไงนาริตะ
เอาลงในหันเป็นอย่างนี้
เอาลงเนี่ย
ไม่นั่งค่ะ
สุกของเราของเรา
ไม่นั่งค่ะลองดูค่ะนาริตะ
ลองดู เอาลงในหันละ สุกไป
จ้าเอ๋ อันนู้คนสวย
มาเลยค่ะ
อาจ้าเอ๋
สบายไหมคะอาจิหนูสบายไหมคะ นาริตะสบายไหมคะ ยิ้มให้ FC ดูหน่อยค่ะนาริตะ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยจ้า
นาริตะยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มช่วยๆค่ะ
ทรงผมหนูคือสวยแท้ลูก
ยิ้มช่วยๆหน่อยค่ะ
ฮะทรงผมหนูคือสวยแท้
เบิ่งป่าหากินมาใส่เอาว่ามันกินอันแค่ข้าวเมื่อเบิ่งเนาะบาทเนาะ
เอาอยู่ใส่กลางเลยนะ
ว่าเอาไปเบิ่งเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ก่อนลูก
เดี๋ยวก่อน
เร็วหนูนาริตะคนสวย คุณหนูคนสวยใช่ไหมเนี่ย นี่ กดนี่ก่อนฟัง นี่เบิ่งขาเพิ่นจ้ะเพิ่นเบิ่งขาเพิ่น <laughs>
อัดไปในบ้านอัดขึ้นอันเดียว
เอากิบติดเอาว่า
ติดเกียบติดเกียบติดเอา
เอากิบติดเอาจ้า
อ๋อ
<laughs> ทั้งเทิงมันเงื้องเดี๋ยวไปเจียว <laughs> ดึงออกแล้วหนู
ส่งผมเป็นสันลูกนาริตูเอ้ย
แม่ใส่หมวกก็เป็นนั่นเนาะ พ่อกับผมสั้น
กดเห็นไหมนะพี่เจียว
กำลังจะจัดทรงผมให้น้องค่ะ
ฟังพี่เจอ
กำลังจะจัดทรงผมให้น้องนาริตาค่ะเพราะว่าทรงผมเพิ่นน่ะบ่คือหมู่
เบิ่งขา
เพิ่นมีทรงเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะค่ะนี่
เบิ่ งขาเหรอจ้ะพุ่น <laughs> ขาเพิ่น
ไหนคะนาริตาหนูสวยหรือยังคะ
พุ่นค่ะเบิ่งขาจ้ะ
หนูสวยหรือยังคะลูก
ว่าอย่าง แล้วว่าอย่างนี้
อ่ะไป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 
บ่อยากอยู่ซื่อๆจ้ะ
บ่อย่าง
ไปค่ะไป ค่ะ
เบิ่งขาจ้ะพุ่น
อ่ะยิ้มหน่อยค่ะ
อ่ะยิ้มสวยก่อนลูก
เอโจโลอยู่
อ่ะหนูยิ้มสวยก่อน
ส่งผมคนน่ะนะ
ยันก็บ่เป็น นั่นนี่
เพิ่นเบิ่งขาจ้ะ
นี่ตา
เบิ่งขาเพิ่นขาเพิ่น
นี่ตาเอ้ย
ขาเพิ่น
มันสมส่วนสิยันเราได้สู บ่ยันบ่ยังบ่ไป
เดี๋ยวหนูก็ไปเป็นจ้าคุณตรวจค่ะต่อ
มันบ่ขาจะ
เดี๋ยวนาริตาก็ไปเป็นค่ะ
ขาขางซ้ายอัน
อันมาอันนี้บ่ได้ปาดไปทางนั้นจักเทื่อ
พี่ พี่เจียวหนูว่าอันย่านถนัดขางซ้ายอยู่เบิ่งขา
เออนั่นสินะขาซ้ายนะ
หนูคิดว่าย่านถนัดขางเบิ่งขาน่ะแต่น่ะเบิ่งขาเพิ่นจะเพราะว่าขาขางซ้ายน้องนี่เพิ่นสิอัน
แย่งขาถอดถอด
กว่าอันนั้นนะส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดขางซ้ายจ้ะ
บ่เสีย
หาตัวมาหาตัวมาหาตัวมาหา
แต่เอยันแน่ลูกยันแน่กุ้นไปแน่ดอกบ่ยัน
มาหาตัว คนสวยของป้ายิ้มหน่อยค่ะนาริตา
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
แต่ปากกู ปว
ไปมาขวดเลย
เบิ่งขาเบิ่งขาเพิ่นขาขางซ้ายเพิ่นสิอันแห้งกว่าจ้ะจ้ะ ป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วติดกิ๊บให้น้องจ้า
กูฟอนจับมือไว้ลูก
สวยหรือยังคะ โอ้ยผมนู่นน่ะเฮ็ดส่งยากค่ะ
เพิ่นจะป้าแจ๋วติดให้แล้วล่ะจ้ะ
หัวละ
เจ้า
ก็คือบาดบาด หนาคือเถ่าเนี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้
เอาน้อยน้อยนี่เอาน้อยน้อย
ป้าแจ๋วกับน้องนาริตากาลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
น้อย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 
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
น้อยน้อยน้อย อันผู้ฟอนจับมือไว้โลด
เอามากินเฮีย
น้อยนั่นแม่นเบิ่งมันฟอนนี่ นั่นแม่นฟอน